สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็มีแต่คลิปสั้นๆมาทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเนาะก็ <coughs> อันนี้เนี่ยน่าจะได้พวกเราทุกคนน่าจะได้รับพร้อมๆกันนะน่าจะได้รับพร้อมผมด้วย คือตอนนี้สยามเนี่ย เริ่มทยอยพิมพ์ ผลงานเก่าๆของอาจารย์รูมิโกะเนาะพวก อะไรอ่ะดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะอะไรนะ โอ้ <laughs> จะพูดชื่อแล้วเลยที่เพิ่งเป็นหนังไปก็ ละมูอะไรพวกนี้ใช่ไหม หลายๆอันอ่ะ อ่านมาแล้วป่ะผมไม่รู้แต่คือไม่รู้ว่าอะไรจะมารีเพิ่มอีกมากแต่ว่าผมว่าเฮ้ยดูท่าทางแล้วละมูใส่มาแน่เลยว่ะมีเมะมีอะไรด้วยเนาะก็คือหลายๆหลายๆงานของอาจารย์รูมิโกะแกเนี่ยเริ่มทยอยมี reprint แล้วเราก็ จำไม่ได้ว่าอะไรออกมาแล้วบ้างแต่เริ่มมีมาแล้วนะครับเริ่มมีมาแล้ว ใครไม่ได้เก็บเนี่ยแนะนำให้เก็บซะเพราะว่า อย่างที่บอกมันเป็น reprint ดังนั้นพิมพ์แรกของเรื่องนี้เนี่ยก็มีแหละก็มีนะสมัยตอนปกกระดาษฟูๆนะครับหายากไหมก็ปานกลางนะฮะแต่เพราะเป็นงานของอาจารย์รูมิโกะปุ๊บเนี่ยคนก็เก็บคนก็สะสมนะครับจากนั้นถ้าเกิดใครยัง ลังเลควรซื้อไหมก็มันก็ไม่ได้แพง อ๋อก็แพงเว้ย 150 บาท150 160 บาทนี่น่าจะเพราะ อะไรอะ ลิขสิทธิ์ด้วยแหละนะลิขสิทธิ์อาจารย์แกก็ไม่ถูกแหละนะครับแล้วก็ถ้ารีบซื้อตอนนี้เนี่ยไม่รู้ยังซื้อทันไหมผมว่ายังเหลือนะเพื่อนๆก็จะได้การ์ด นะหลังๆเนี่ยสยามแถมแต่โปสการ์ดนะผมเบื่อมากเลย เนี่ยมีอันเนี้ยแถมการ์ดแดงพิเศษเนาะก็ดีใจเป็นรูปแต่เป็นรูปปกแหม <laughs> ผมไม่ชอบอะไรที่ออกมาเป็นรูปปกเลย ดูแบบธรรมดา ดูไม่พยายามนะ แต่ก็นะก็สวยมันก็สวยแหละ มันก็เป็นข้อดีนะผมว่าหลายๆคนก็ชอบที่เป็นรูปปกนะแค่ส่วนตัวผมไม่ชอบเท่านั้นเอง นะครับมันก็รีมายด์เป็นการเตือนให้เพื่อนๆว่าเอออันนี้มันมาจากเรื่องอะไรอะไรยังไงมันก็ดีมันก็ดีในแง่ของมันนะแต่แค่ผมไม่ชอบแค่นั้นเอง อ่ะโอเค นี่เรามาตั้ง กี่นาทีไม่ได้พูดเรื่องชื่อเลยใช่ไหม <laughs> เล่มแรกนี่อันนี้เล่มนี้เป็นเรื่องรวมผลงานยอดเยี่ยมนะครับของทาคาชิ ฮาชิรูมิโกะนะครับ โศกนาฏกรรมของพี นะครับหนึ่งลงอย่างนี้แปลว่าไง ผมว่าแปลว่าเดี๋ยวเขาคงจะ มีเล่มสองป่ะ เนาะเป็นรวมผลงานยอดเยี่ยมอ่ะก็คงเดี๋ยวเขาจะมีแบบเจ้าตูบ มีอะไรกันเงือกมีไปแล้วใช่ไหมเงือกมาแล้วแต่เงือกเป็น box set ถูกไหมเพื่อนๆ ใช่ไหมเงือกเป็น box set เดี๋ยวจะมีเจ้าตูบเดี๋ยวจะมีเรื่องนู่นนี่นี่หลายเรื่องหลายเรื่องถ้าเกิดเขาจะทำมาเป็นซีรีส์นี้นะ ผมว่าก็ ถ้ารวมกันน่ะน่าจะสวยแล้วก็บอกเลยเพื่อนๆอย่าพลาดอย่าพลาดเพราะเดี๋ยวมันจะมีเป็นตับแล้วเดี๋ยวพอ สักพักไปมันจะหายากแล้วก็เนี่ยกว่าจะ reprint อ่ะมัน10 ปีอ่ะใช่ไหม นั้นเก็บไว้นะครับแล้วก็รีบซื้อซะคุ้มถ้า หลายๆอันออกมาซื้อแหละมันมีอย่าเวลาซื้อเพื่อนๆอย่าลืมใช้ตัว P20 ด้วยนะเขาช่วยค่าส่ง ลดจาก50เหลือ20 บาทอะแต่ก็ต้องอย่าลืมใช้โค้ดนะถ้ารีบมากๆบางทีลืมนะครับก็นั่นแหละ อย่างที่บอกสั้นจริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยก็แค่บอกว่า รวมผลงานยอดเยี่ยมของอาจารย์รูมิโกะนะโศกนาฏกรรมของพีมาแล้ว แถมการ์ดแดงของสยามด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราก็ เนื่องจากวิดีโอมันสั้นเราก็ใส่ในเล่มกันซะเลยใช่ไหม <coughs> เพราะหลังๆไม่เห็นไม่มีอันใหม่มาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่จบจากงานหนังสืออ่ะ จบมาจากงานหนังสือก็ เข้าเล่มมาหมดแล้ว เข้าเล่มมาหมดแล้วอ๋อแล้วก็มี ล่าสุดที่มีก็จะมีตัวเล่มนี้ไง ใช่ป่ะ เพราะงานหนังสือจบที่เล่มยักษ์ซ่าถูกไหมครับนี่ ยักษ์ซ่า ยักษ์ซ่าคาเฟ่อะไรนะจบที่เล่มนี้อันนี้ของงานหนังสือแล้วก็ ล่าสุดก็มีเนี่ยผู้ใช้ monster หนึ่งเดียวในโลก ล่า คือข้าผู้นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันถัดมาแหละหรือผมพลาดอันไหนไปไม่รู้นะเพื่อนๆยังไงก็ชี้บอกกันได้ก็ได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนาะก็เป็นอันปิดจบเล่มเดียวที่เข้ามาไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมไม่ค่อยมีเลยอ่ะผมก็รอพวกนี้ไม่มีสายสะสมเนี่ยคือถ้าคุณไม่ได้ซื้อแบบ ทุกเรื่องทุกเล่มที่ออก สะสมแต่ของแบบน่าเก็บน่าสะสม ผมก็ยังไม่ เจอว่า อยากมีอะไรพิเศษนะ box set ก็ไม่มีช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาๆอาจจะต้องรอกันสิ้นปีเลยเพื่อนๆเนาะโอเคครับ รวมผลงานยอดเยี่ยมนะของอาจารย์รูมิโกะโศกนาฏกรรมของพี เล่มหนึ่งนะครับดังนั้น เดี๋ยวคงจะมีตามมาโอเคขอบคุณครับ